สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการโอนเหรียญ WorldCoin ออกจาก Binance ไทยนะครับ กลับไปที่ World App เหมือนเดิม หรือจะส่งไปที่ World App คนอื่น หรือจะไปที่ Binance ไทยของคนอื่นก็ได้ มาดูวิธีการโอนเหรียญ WorldCoin กลับไปที่ World App ในที่นี้ผมจะรีวิวเฉพาะโอนเหรียญ WorldCoin ออกกลับไปที่ World App เท่านั้นนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะต้องไปสร้าง address ปลายทางให้กับทาง Binance ไทยเพื่อที่จะโอนเหรียญ WLD ออกมาซะก่อน มาดูวิธีการทำกันนะครับว่าทำอย่างไร ขั้นแรกเลยก็ให้เราเข้าที่ Binance ไทยครับ เสร็จแล้วให้เราเข้าที่หน้าหลัก ก็คือเราจะไปสร้างเลขที่บัญชีปลายทางนะครับ ที่เป็น WorldCoin ที่อยู่บน World App เนี่ยนะครับ เราจะเอาเลขที่บัญชีจาก World App เนี่ยมาใส่ไว้ที่นี่ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ครับ เลือกตรงนี้ แล้วเราก็มาเลือก Whitelist สำหรับการถอนกดเข้าไปครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็มาเพิ่ม address ใหม่กัน นี่ครับ address ใหม่เราจะโอนเหรียญอะไรล่ะครับ เราจะโอนเหรียญ WLD ใช่ไหมเราก็คลิกไปที่นี่ครับ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ครับ พิมพ์คำว่า WLD มันก็จะโผล่เหรียญ WLD ขึ้นมานะครับ เราก็คลิกเข้าไป คือเราจะโอนเหรียญ WLD ออกไปนะครับ และทีนี้โอนออกไปที่ไหนล่ะ โอนออกไปที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องไปเอาที่อยู่ที่ปลายทางมา เราจะเอาที่อยู่ของ World App มานะครับ อันนี้เราก็กลับไปที่ World App ปิดตรงนี้ออกไปก่อน แล้วเราก็ไปที่ World App ครับ เราไปเอาที่อยู่ที่ World App มานะครับ นี่มาถึงในนี้เราก็กดที่ Wallet ตรงนี้ครับ กดที่ Wallet กดที่จุด 3 จุด กดที่ Receive หรือรับ กดที่ WorldCoin กดที่ World Chain เราจะมา Copy Address หรือ Copy เลขที่บัญชีปลายทางกันนะครับ ของ World App เพื่อเอาไปใส่ไว้ใน Binance ไทยนะครับเรากด Copy กด Copy เสร็จแล้วเราก็กดโอเคซะหน่อยนะครับ คราวนี้เราก็จะได้เลขที่บัญชีปลายทางมาแล้ว เราก็กลับไปที่ Binance ไทยเหมือนเดิมนะครับเราก็กลับไปที่ Binance ไทยเหมือนเดิม กลับมาที่ Binance ไทยเสร็จแล้วเราก็เอาที่อยู่ปลายทางนะครับ มาใส่ที่อยู่ของ World App WorldCoin นะครับ มาใส่กดค้าง แล้วเราก็กดวางนะครับ เราได้ที่อยู่มาแล้ว เราได้ที่อยู่ของอันเนี้ยเอามาใส่ในนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาเลือก Network กันสักหน่อยนะครับ Network ต้องเป็น World Chain นะครับ กดที่ World Chain ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ตรงนี้ก็คือ World Chain เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราติ๊กตรงนี้ด้วยนะ เพราะไม่งั้นขั้นตอนมันจะยุ่งยากมากนะครับ ให้เรากดตรงนี้ให้เป็นสีส้ม แล้วเราก็ตั้งชื่อมันสักหน่อยนะครับว่าสมมติว่าเป็น test แล้วกันนะครับ เป็นอะไรไม่เอาดีกว่า เป็น WLD แล้วกันนะครับเป็น WLD ตั้งเป็น WLD เสร็จเรียบร้อยเรากดบันทึกนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้สำคัญนะผมย้ำนะครับไม่งั้นมันจะติดขั้นตอนหลายขั้นตอนเลยนะครับผมกดบันทึก กดบันทึกคราวนี้มันก็จะ ถามรหัสยืนยันตัวตนเรานะครับแล้วก็ของผมมันก็จะมีส่งไปที่อีเมลกับส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมขอกรอกเลขที่ รหัสยืนยันตัวตนของผมก่อนนะครับขอหยุดไว้ก่อนนะครับหลังจากที่ผมได้ใส่รหัสยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ตอบตกลงหน้าจอมันก็จะปรากฏขึ้นมานะครับนี่ของผมก็จะได้ตัวเหรียญ WLD มาแล้วมีเครื่องหมายนี้ด้วยนะครับไม่งั้นตอนโอนมันจะลำบากนิดนึง นะครับตรงนี้มีเครื่องหมายตัวนี้เรียบร้อยตอนนี้เราได้เพิ่มที่อยู่บัญชีปลายทางไปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาโอน เหรียญออกจาก Binance ไทยกันเราก็ back กลับไปครับ back กลับไปนะครับ แล้วก็ไปที่กระเป๋าเงิน ช้าที่สุดแล้วนะครับไปที่กระเป๋าเงินเนาะ พอไปที่กระเป๋าเงินเสร็จปุ๊บเราก็จะมาถอนเหรียญ WLD ตรงนี้กันเราก็ไปกดที่ถอนครับ กดที่ถอน เสร็จแล้วเราก็มาเลือก WLD ตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีก็พิมพ์ตรงนี้พิมพ์เลยละกันสมมุติบางคนไม่มีเนาะ WLD เสร็จแล้วก็เลือกตัวนี้ครับ WorldCoin เราจะมาถอนเหรียญ WorldCoin ออกจากบัญชีนี้กันออกจาก Binance นะครับกลับไปที่เดิม ก็กดตรงนี้ครับกดตรงคนนะครับเพราะว่าไอ้เลขที่บัญชีเราได้ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็กดเข้าไป เห็นไหมครับมันก็จะเด้งอันนี้ขึ้นมาให้เราเลยนะครับเฉพาะเหรียญ WLD เท่านั้นที่เราไปสร้างเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะได้ง่ายขึ้นเนาะเราก็เลือกตรงนี้เข้าไปครับ เลือกเข้าไปแล้วก็กดยืนยัน กดยืนยันเสร็จเราก็ได้เลขที่บัญชีปลายทางแล้วนี้เราก็มาเลือก network กันนะครับตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันกด network เข้าไป อย่าลืมนะครับที่ผมบอกเนี่ยส่วนมากจะพลาดเลือกอันแรกกันให้เราเลือก World Chain ครับกด World Chain เข้าไป เสร็จแล้วเราก็กดยืนยัน กดยืนยันเสร็จปุ๊บเราจะโอนเท่าไหร่ มันจะมีค่าธรรมเนียมการโอนเนาะ 0.06 ก็ไม่น่ากี่สตางค์แล้วนะครับก็ไปคูณเอา30กว่าบาทนะครับ คูณ30บาทเวลาโอนกลับมีค่าธรรมเนียมนะครับเนาะเดี๋ยวผมคำนวณให้ก็ได้วันนี้มาประมาณ32เนาะ32คูณ 0.06 ก็ประมาณ2บาทนะครับก็ประมาณ2บาทค่าโอนกลับนะครับผมกด max เลยผมกด max นะครับ กด max เลยนะครับผมก็จะโอนตรงเนี้ยกลับไปที่ World App ของผมนะครับผมก็จะกดถอนนะ ใน WorldCoin ของผมเดี๋ยวดูใน World App ของผมไม่มีเงินเลยนะครับตอนนี้ ผมจะถอนไป12เหรียญนะครับผมกดถอนตรงนี้ กดถอนมันก็จะถามเรานู่นนี่นั่นก็อ่านดูสักหน่อยนะครับเราต้องดูเลข4ตัวหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็4ตัวท้ายตรงนี้ให้ตรงไหมซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจเนาะทุกคนก็ดูให้ดีนะครับเอามาจากผมไม่อยากสวิตช์ไปนะครับเอามาจาก World App นี่แหละนะครับเหรียญ WorldCoin อะครับว่ามันเป็นเลขที่นี้จริงๆตามที่ผมได้ Copy มาเมื่อสักครู่แล้วก็โอนด้วย Network World Chain เห็นไหมครับแล้วจะเสียค่าธรรมเนียมประมาณ2บาท เขาถามว่าแน่ใจนะผมตอบยืนยัน ตอบยืนยัน แล้วมันก็จะแตะเพื่อยืนยันตัวตนอีกทีนึงนะครับ ผมก็ทำก่อน แล้วแต่นะครับของใครเป็นอะไรก็ว่าไปของผมเป็นสแกนนิ้วมันมืดอีกละ <laughs> เสร็จละโอเค ตอนนี้มันแตะเพื่อยืนยันแล้วนะครับ ตอนนี้เหรียญก็อยู่ในขั้นตอนของการ process นะครับ ผมก็สแกนนิ้ว2ที3ทีครับ แล้วแต่เขาให้ทำอะไรก็ทำไปนะครับ นี่มันก็กำลังดำเนินการเรารอตรงนี้นะครับ รอจนมันขึ้นว่าถอนสำเร็จ นะครับ ผมก็ไม่ได้ดูตรงนี้วิธีการทำของผม ผมก็จะกลับไปที่นี่เลยครับ กลับไปที่ World App เราเลยเนี่ยกลับไปที่ตัวนี้ครับ World App เราเนาะแล้วก็มาที่ Wallet เรา แล้วมาดูนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 2 บาทเนาะ เดี๋ยวมันจะโอนจาก Binance ไทยมาตรงนี้ให้เรา รอเมื่อกี้นะครับ เมนูเมื่อกี้นะผมจะไม่สวิตช์กลับไปนะครับ เดี๋ยวมันจะงง เราก็รอจนเมื่อกี้มัน complete นะครับ จนมันเรียบร้อย เงินมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ ก็ต้องใช้เวลาสักครู่ นะครับ รอตรงเมื่อกี้มันดำเนินการครบเรียบร้อยก่อน เหรียญมันก็จะกลับเข้ามาสู่ World App ของเราเหมือนเดิมด้วย WLD นะครับ ต้องเป็น WLD นะครับ หลายๆท่านไปเทรดเป็นบาทก่อน ก็ต้องเทรดจากบาทกลับมาเป็น WLD ก่อนนะครับ เพราะบาทไม่สามารถถอนจาก Binance ไทยกลับมาตรงนี้ได้ ในระหว่างที่รอดูซิมันนานไหม ยังไม่มา โอเค เดี๋ยวผมหยุดไว้แป๊บหนึ่ง ไม่ทันถึง 3-4 นาที เงินก็เข้ามาแล้วครับ แต่มันแปลงมาเป็นเงินบาทนะครับ อันนี้ก็ WLD มันก็กลับเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับ เท่านี้ครับก็เป็นการโอนเนาะ โอนเหรียญ WLD หรือ WorldCoin นะครับ กลับมาที่ World App เลื่อนดูหน่อยนะครับ มันก็เข้ามาอยู่ใน spending เห็นไหมก็จะขาดทุนไปบาทกว่าๆหายไปนิดนึง จริงๆมันโอนมา 400 นะครับ เนี่ยมันก็จะมีเหรียญ WLD ไม่ใช่บาทนะครับ ตรงนั้นไม่ใช่บาทนะ แต่เขาโชว์เป็นบาทให้เราดูเฉยๆนะครับ เวลาเราถอนออกก็จะถอนออกเป็น WLD เห็นไหมครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการ โอนเหรียญ WLD หรือ WorldCoin ออกจาก Binance ไทยกลับมาที่ World App เหมือนเดิมนะครับ หรือท่านจะโอนไปที่อื่นก็ได้ก็ไป Copy Address ที่อื่นมาใส่ หรือจะโอนไปที่ Binance ไทยด้วยกันก็ได้นะครับ ก็อันนี้ไม่มีค่าธรรมเนียม ถ้าโอนจาก Binance ไทยไป Binance ไทยผมลองแล้ว โอนเหรียญ WorldCoin ด้วยกันไม่มีค่าธรรมเนียม แต่โอนจาก Binance ไทยออกไป World App หรือโอนกลับไป World App มีค่าธรรมเนียมประมาณเกือบๆ2 บาทเนาะ นะครับ ก็ขอจบการรีวิววิธีการโอนเหรียญ WorldCoin จาก Binance ไทยกลับไปที่ World App แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ